ย คุณจะได้รถสภาพเนี้ยบๆแบบนี้นะครับ ซึ่ง ทำการตกแต่งไปมีการ์ดเรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าการ์ดแฮนด์นะครับ การ์ดบนนะครับ ซึ่งเป็นเหล็กนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็ในส่วนของ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Bike Everything Thailand นะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะนำรถมาขายนะครับ ก็จะเข้าไปอยู่ในส่วนของ Bike Everything on Sale นะครับ ก็มีการผสมผสานระหว่างการรีวิวนะครับ พร้อมกับ การขายไปด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับราคาเนี่ย ผมจะขออนุญาตทิ้งไว้ด้านท้ายคลิปท้ายคลิปนั่นเองนะครับอ่ะขออภัยนะครับ วันนี้พูดผิดถูกๆไงก็ ดูดูได้นะครับผม โอเค ก็วันนี้นะครับเรามาพบกับนะครับ CB500X นะครับ ต้องขออนุญาตเท้าความก่อนนะครับว่า ประเทศไทยเนี่ยมีการนำเข้า รถขนาดกลางนะครับ หรือ ห้าร้อยซีซี เนี่ยมีมาถึง สาม รุ่นนะครับ ซึ่งรุ่นแรกนะครับจะเป็น ซี บี อาร์ ห้าร้อย นะครับ ซึ่งเราเนี่ยรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ซี บี ห้าร้อย เอฟ นะครับ ซึ่งเป็นรถแนว Naked นะครับ ซึ่ง ซี บี อาร์ ห้าร้อย เนี่ยที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะเป็นรถ สปอร์ตทรงสปอร์ตนะครับ ก็จะเป็นรถทรงสปอร์ตนะครับ ก็แล้วก็มาในส่วนของเจ้าคันนี้นะครับ ก็คือ CB500X นะครับ ก็จะเป็นรถ touring นะครับ เป็นแนวแนว Dual Purpose นะครับอ่าซึ่งคันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งเป็นปีที่เป็น LED แล้วนะครับ มาจนถึงโฉมปัจจุบันเลยนะครับ ที่จะเป็นในส่วนของ LED นะครับ อ่ะเรามาเจาะลึกกันดีกว่านะครับ ในส่วนของคันนี้นะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะมีนะครับชิลจากศูนย์เลยนะครับ ไม่ได้มีการตกแต่งหรือเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างใดนะครับ จะบอกว่ารถเนี่ยค่อนข้างสภาพดีมากๆนะครับ ซึ่งเขาวิ่งเนี่ยมาก ผมว่ามองมาว่าไม่มากนะครับ เพราะว่ารถ touring เนี่ยหรือ Dual Purpose เนี่ยวิ่งในระยะทาง สี่หมื่น กว่ากิโลเนี่ยแล้วทำการ service อยู่ตลอดเนี่ยผมมองว่าก็อย่างน้อยนะครับ บางคันเนี่ยวิ่งถึงแสนโลเลยทีเดียวนะครับอ่ะ มาดูนะครับ ด้านหน้านะครับ จะเป็นในส่วนของไฟ LED อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ ว่าโฉมนี้เป็นโฉม LED แล้วนะครับ จะมีโฉมแรกนะครับที่เป็นในส่วนของ จะเป็นในส่วนของนะครับ ไฟยังไม่ LED นะครับ จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ แต่อันเนี้ยเป็นโฉมที่ ใกล้เคียงกับโฉมปัจจุบันแล้วนั่นเองนะครับ ถัดลงมานะครับ ก็จะมีการให้ ปากนกนะครับจากศูนย์มานะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็ค่อนข้างมีเสน่ห์นะครับ เพิ่มสรีระให้เพรียวลมมากขึ้นนะครับ แล้วก็ถัดลงมานะครับ คันนี้นะครับทาง Bike Everything Thailand เนี่ยทำการนะครับเซตโช้คให้ใหม่เซตน้ำมันโช้คนะครับโดยนะครับทำการเปลี่ยนนะครับ O-ring นะครับทั้งตัวใน O-ring น้ำมันนะครับกับ O-ring กันฝุ่นเนี่ยให้เรียบร้อยแล้วทั้งคู่เลยนะไม่ใช่ข้างเดียวนะครับก็เซตใหม่ทั้งทีก็เปลี่ยนให้ไปเลยนะครับเพราะว่ารถ Enduro เอ่อไม่ใช่สิรถขออภัยนะครับรถในส่วนของ Dual Purpose หรือว่า Touring เนี่ยมีการรับน้ำหนักค่อนข้างเยอะไม่ว่าเราจะใส่ปี๊บนะครับหรือว่าเราจะ วิ่งทางไกลเนี่ยโช้คเนี่ยค่อนข้างรับสภาพหรือรับกับถนนเนี่ยค่อนข้างเยอะเราก็ทำการก่อนขายเนี่ยเราก็เปลี่ยนเซ็ตโช้คใหม่ให้เลยนะครับ เปลี่ยน O-ring ให้เลยนะครับเพราะว่าปกติแล้วนะในส่วนของปี สองพันสิบเจ็ด นะครับหรือเก่าไปเนี่ยมันจะมีการรอยแตกแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับไม่มีเลยนะครับเพราะเราเปลี่ยนให้ไปแล้วนะครับอ่ะถัดลงมายางบ้างนะครับยางก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม หน้าหลังเลยนะครับยางตัวนี้ยางหน้าเนี่ยให้ถึงหนึ่งร้อย ยี่สิบนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างคุ้มค่านะครับเปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะครับอ่ะ มาด้านในหน่อยหนึ่งนะครับ ด้านในนะครับก็ จะเป็นกาดหม้อน้ำของทาง เอช ทู ซี แล้วนะครับซึ่ง ไม่ใช่ไม่มียี่ห้อนะนะครับถ้าคนเล่น Honda เนี่ยจะรู้นะกาดหม้อน้ำ เอช ทู ซี เนี่ยจะมีราคาที่ค่อนข้างแพงนะครับคอท่อ ยังใหม่นะครับซึ่ง ยังไม่ได้สตาร์ทเลยวันนี้เพิ่งล้างเลยนะครับคราบน้ำยังอยู่นะฮะโอเคนะครับ มา ถัดไปนะครับ ก็จะมีการ์ดแฮนด์นะครับของ Backbuster หรือเปล่านะครับอ่ะอ่านว่า Backbuster หรือเปล่านะมีการ์ดแฮนด์ให้ด้วยนะครับทาง Bike Everything เนี่ยทำการตกแต่งให้แล้วนะครับแข็งแรงทนทานนะครับเขย่าไม่ไม่สะเทือนเลยนะครับ โอเคนะครับ สีเนี่ยจะบอกว่าฉ่ำๆนะครับสีแดงเลือดนกของทาง Honda เนี่ยนะครับกับเจ้าคันนี้นะครับแล้วมีการตกแต่งในส่วนของ เขาเรียกว่ากันลายถังนะครับที่เป้าเราหรือว่าเข็มขัดหรือว่าในส่วนของซิปเราเนี่ยชอบไปขูดตรงถังเนี้ยเราก็ทำการจัดการให้เรียบร้อยนะครับผมอ่า ถัดมานะครับ ตรงนี้นะครับคือสีเขาค่อนข้างสดมากๆนะครับเพราะว่า วิ่งประมาณ สี่หมื่น กิโลเนี่ยเราได้ขนาดนี้ผมว่ายังใหม่อยู่นะครับ อ่าตรงนี้นะครับ เบาะนะค่อนข้างกว้างนะครับสำหรับรถทัวริงนะครับ ผมว่านั่งได้สบายนะครับแล้วก็มีพี่ๆเนี่ยจริงๆยอดขายของ CB ห้าร้อย เอ็กซ์ เนี่ยค่อนข้างเยอะนะนะครับประเทศไทยค่อนข้างขายดีนะครับกับรถทรงนี้นะครับแล้วก็เป็นรุ่นนี้นะครับ โอเคนะครับ ด้านล่างนะครับจะบอกว่า ในส่วนของ เอ่อ บังโซ่นะครับ ของเดิมเขานะครับ จะมีขนาดที่ค่อนข้างเล็กนะครับ จะไม่ cover ทั้งล้อหรือกันดีดนะครับ มีการเปลี่ยนของแต่งให้ใหม่ แต่ไม่มั่นใจนะว่าเป็นของ ซี บี ห้าร้อย หกร้อยห้าสิบ หกห้าศูนย์ เอฟ หรือ ของทางแต่เป็นของ Honda เนี่ยนะครับใส่กันได้อย่างลงตัวเลยนะครับ แล้วก็แข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็ของเขาเนี่ยทำการ cover นะครับ นะ ขี้โคลนหรืออะไรต่างๆขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะว่าของเก่าเขามีแค่จุดเดียวเองนะครับ มีแค่เล็กๆนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ก็จะมีของเก่าแถมไปให้ด้วยนะนะครับ โอเค เราเปลี่ยนให้แล้วนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ ภาษีอีกนานหมดเลยนะครับ รถคันนี้ไม่มีการขาดต่อภาษีแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งไฟท้ายเขาก็จะเป็น LED แล้วนะครับ ตรงนี้ อ่านะครับ ไฟเลี้ยวเนี่ยยังคงเป็นโครมสโมกนะครับ ซึ่งจะเป็นในส่วนของฮาโลเจนนั่นเองนะครับนะ ต่อมานะครับ เอ บี เอส ด้านหลังนะครับ ซึ่งมีทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ แล้วก็ให้ปั๊มมากับของเจ้านิชินนะครับ ซึ่งทาง คนไทยเนี่ยจะทราบกันอยู่แล้วนะครับสำหรับแบรนด์นี้จะคู่กับ Honda มานานมากนะครับ ซึ่งให้ความไว้ใจได้เลยแหละว่าเขา สามารถหยุดรถได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วทำการจับคู่กับ เอ บี เอส เนี่ยค่อนข้าง เหมาะสมเลยนะครับ แล้วก็ยางหลังเนี่ยทำการเปลี่ยนให้แล้วนะครับ ยางคือแบบค่อนข้างใหม่มากๆนะครับ ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่านะครับ อ่าโอเค เปลี่ยนให้ใหม่เห็นไหมครับ บางคนเขาจะ cover มานะครับ จนถึงข้างหลังนี้เลยนะครับ นะครับ แต่เป็นของเดิมเขาจะแค่อยู่ฝั่งนู้นนั่นเองนะครับ อ่ะไม่ได้มีตัวอย่างให้ดูเลย โอเค ต่อมานะครับ ในส่วนของท่อนะครับ ก็จะเป็นท่อเป็น gen ใหม่แล้วนะครับ คันนี้ซึ่งบอกตามตรงว่าเปลี่ยนท่อมานะครับ เรา Bike Everything Thailand เนี่ยทำการเปลี่ยนท่อเองเลยนะครับ เป็นของแต่งให้นะครับ ซึ่ง เป็นท่อที่ออกสองรูนะครับ ซึ่งเป็นตัวปัจจุบันนะครับ ท่อตัวนี้นะครับ ถ้าซื้อใส่เพิ่มเนี่ยอาจจะมีถึงหลักหลายพันนั่นเองนะครับ เบิกศูนย์เนี่ยสี่ถึงห้าพันเลย เท่าที่รับรู้มานะครับ โอเคนะครับ ดูทางด้านบนนะครับ นี่นี่คือสภาพรถ สี่หมื่น กว่ากิโลนะครับ ซึ่งผมบอกได้เลยว่า ค่อนข้างใหม่ อะไรมันจะใหม่เบอร์นี้นะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ ทางด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของสีขาวซึ่งมีสติกเกอร์เนี่ยอยู่ครบนะครับ เป็นลายล้อรถนะครับ บ่งบอกถึงความเป็น touring หรือ dual purpose มากขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า แล้วนะครับ จะบอกว่าทาง Bike Everything เนี่ยทำการใส่การ์ดนะครับ ให้แล้วนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ การ์ดตรงนี้นะครับ นะครับ ให้ทั้งซ้ายและขวานะครับ เป็นการ์ดบนนะครับ แล้วก็การ์ดแฮนด์ให้มาด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ มันอยู่ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ มาดูรอยขีดข่วนในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ นี่นะครับเป็นรถที่วิ่งมา สี่หมื่น กว่ากิโลนะครับ ซึ่งยังค่อนข้างใสมากๆนะครับวิดีโอเนี่ยจะไม่หลอกตาแน่นอนนะครับนะครับ แล้วก็ทำการเพิ่ง service มานะครับ น้ำมันเครื่องยังมีอยู่เลยนะครับ ชัดเจนนะครับ ก็เป็นอ่า CB ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ มีการวางลูกสูบถึง สอง ลูกนะครับ แล้วก็มีอ่าท่อเนี่ยค่อนข้างเงานะครับ คือจริงๆแล้วผมจะบอกว่ารายละเอียดของ CB ห้าร้อย เอ็กซ์ เนี่ยว่ามี slipper clutch ไหมสำหรับรุ่นนี้ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ผมไม่ค่อยมีข้อมูลเลยนะครับ แต่ผมรู้ว่าจริงๆผมใช้ ซี บี มาตั้ง Honda มาตั้งนานนะครับ เราก็รู้ว่าเขาเนี่ยเอ่อทำการเขาเรียกว่า development อยู่ตลอดเวลาเนาะปรับปรุงพัฒนาอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับอ่าโอเค ให้ดูเครื่องหลาย ๆ มุมนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยจะ concern นะครับ หรือกังวลนะครับ เกี่ยวกับเครื่องยนต์เนี่ยค่อนข้างเยอะว่ารถล้มมาหรือเปล่านะ อะไรแบบนี้นะครับ ก็จะถ้าล้มมาเนี่ยก็จะมีรอยถลอกหรือรอยขูดนะครับ ซึ่งทางด้านหน้านะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ จะทาง Honda เนี่ยจะมีให้อ่าปั๊มนี้ชิ้นด้านหน้าพร้อมกับจาน เอ บี เอส มาแล้วนะครับ ซึ่งหมุดหมายเดิมนะครับ หรือ mark เดิมเนี่ยยังอยู่เลยนะครับ คันนี้บอกตามตรงนะค่อนข้างใหม่นะสำหรับผมคิดว่าใหม่มากๆนะครับ เพราะว่า Bike Everything เนี่ยไม่ค่อยได้เก็บงานอะไรมากมายนะครับ ยัดแต่ของแต่งใส่นะครับ เพราะว่ารถเขาฉ่ำมาอยู่แล้วนะครับอ่ะมาดูส่วนในของเครื่องฝั่งนี้นะครับ จะเห็นได้ชัดว่าเอ่อไม่มีการล้มมาแต่อย่างใดเลยนะครับ ตรงนี้ไม่มีการสไลด์หรือล้มมานะครับอ่าแล้วลูกยางเนี่ยค่อนข้างนิ่มนะครับ ดูสังเกตรถง่ายๆนะครับ ถ้าวิ่งมาเยอะนะครับ ลูกยางเนี่ยจะค่อนข้างแข็งหมดแล้ว แต่ว่าคันนี้ค่อนข้างนิ่มมากๆนะครับ เพราะเขาดูแลดีนะ ไม่ได้ปล่อยให้น้ำยาหล่อเย็นเนี่ยขาด ซึ่งถ้าไม่ขาดเนี่ยทางเครื่องยนต์เนี่ยก็จะไม่ได้เขาเรียกว่าดึงในส่วนของความร้อนไปใช้มากนักนะครับ แต่ถ้าขาดเนี่ยทางเครื่องยนต์จะดึงความร้อนไปแล้วจะทำให้ลูกยางเนี่ยตายนะครับ โอเค โซ่สเตอร์นะครับ ค่อนข้างใหม่มากๆนะครับ อยู่ครบนะครับ ใช้ได้อีกยาวอยู่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้อ่ะโอเคนะครับ ดูให้ครบถ้วนนะครับ คือเครื่องเนี่ยค่อนข้างใสนิ่งเลยนะครับ มีตรงไหนอีกนะอ๋อโอเค มาในส่วนของของแถมที่จะให้ไปนะครับ ก็จะมีปี๊บนะครับ ซ้ายขวานะครับ แล้วก็ท่อเดิมนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ โอเคเราก็มาดูเอกสารนะครับ อ่ะ ก็จะมีเอกสารนะครับ Book Service นะครับ คู่มือการใช้งานนะครับ แล้วก็ Book Service นะครับ แล้วก็เล่มนะครับ ซึ่งคันนี้จะบอกว่าเป็นรถผู้หญิงมือเดียวนะครับ มือเดียวเลย ถ้าคุณซื้อไปเป็นมือที่สองนะครับ แล้วก็ป้ายทะเบียน ทะเบียนไม่ขาดต่อนะครับ พร้อมชุดโอนเรียบร้อยนะครับ คันนี้ กุญแจมีให้สองดอกนะครับ กุญแจทาง Honda จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค ซึ่งเรามาฟังเสียงกันนะครับ อ่ะ หน้าจอเขาจะเป็นในส่วนของอ่ะ ในส่วนของตรงนี้นะครับ หน้าจอของเขานะครับ และปุ่มควบคุมเนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายและขวานะครับ ทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำนะครับ ทางด้านอ่าแล้วก็ถัดลงมาจะเป็นแตรนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ ตรงนี้นะครับ ทางด้านขวาเนี่ยจะเป็น off run นะครับ ดับเครื่องเปิดเครื่องอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของไฟฉุกเฉินนะครับ แล้วก็สตาร์ทนั่นเองนะครับ โอเค มาดูเรือนไมล์กันบ้างนะครับ อ่า นะครับ ไมล์ชัดเจนนะครับ สี่หมื่นหกพันหกร้อย กว่ากิโลนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ จะบอกได้เลยว่าทาง Honda เนี่ยให้มาค่อนข้างดีนะครับ ไม่ว่าจะสถานะไฟต่างๆนะครับ สถานะการทำงานของหัวฉีดนะครับ เกียร์ว่างนะครับ ตรงนี้จะให้มาครบนะครับ และในส่วนของ กิโลเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ชิปเนี่ยเราเลื่อนได้ ตั้งเวลาสามารถตั้งได้นะครับ รวมไปถึงนะครับ การปรับแสงหน้าจอก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันนะครับ อ่ะ ลองฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับ อ่า นะครับ เพิ่งล้างท่อเครื่องเย็นๆนะครับ ไม่ได้สตาร์ทสองวันก็ยังติดสบายๆนะครับ นี่นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ LED ก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ไฟ LED มาพร้อมกับไฟพาร์ท แบบนี้นะครับ ฟังเสียงเครื่องนะครับ ออกสองท่อแล้วนะครับ อ่า นะครับ นี้เราก็ทำการถอดนะครับ จับหลังนะครับ แต่ผมขี่ในเมืองไงผมไม่ได้ใส่นะครับ ทำการถอดจับหลังแล้วก็ใส่ปี๊บเข้าไปได้เลยนะครับ อันนี้ก็แถมเข้าไปด้วยนะครับ ค่อนข้างใหม่มากๆเลย อ่ะ ดับเครื่องนะครับ อ่านะครับโอเคนะครับมาพูดถึงราคานะครับเจ้าคันนี้กันนะครับก็ ราคานะครับขอสงวนไว้ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแน่นอนนะครับถ้าสมมุติว่าทางลูกค้านะครับที่สนใจในรุ่นนี้นะครับแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราเนี่ยก็จะมีส่วนลดให้เหมือนทุกๆครั้งไปนะครับเหลือนะครับ เก้าหมื่น ห้าพัน บาทถ้วนนะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยคุณจะได้อะไรไปนะครับหนึ่งเลยคุณจะได้รถสภาพเนี้ยบๆแบบนี้นะครับซึ่ง ทำการตกแต่งไปมีการ์ดเรียบร้อยนะครับไม่ว่าการ์ดแฮนด์นะครับการ์ดบนนะครับซึ่งเป็นเหล็กนะครับแข็งแรงทนทานนะครับแล้วก็ในส่วนของอทำการเซ็ตโช้คให้ใหม่นะครับพร้อมเปลี่ยน O-ring เซ็ตน้ำมันให้เรียบร้อยนะครับใหม่ๆเลยทั้งคู่นะครับพร้อมเปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับ อ่านะครับแล้วก็ ยางหน้าหลังเนี่ยทำการเปลี่ยนให้ใหม่นะครับแล้วก็ ปรี๊บนะครับมีการแถมไปให้พร้อมกับแหลกข้างซึ่งมันสามารถใส่ได้เลยนะครับผมแล้วก็ท่อนะครับในตัวอันนี้ก็จะแถมให้ด้วยนะครับรถคันนี้นะครับมีเล่มชุดโอนพร้อมนะครับแล้วก็เป็นรถผู้หญิงใช้มือเดียวด้วยนะครับค่อนข้างรักษามากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้ามีคนสนใจนะครับก็สามารถทักเข้ามานะครับหรือโทรเข้ามาที่ ศูนย์หกสี่ สามหกสอง สองสามห้าห้า นะครับโอเคนะครับแล้วผมก็ ขออภัยด้วยนะครับที่บางทีก็รีวิวในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยไม่ครบถ้วนนะครับเพราะว่าในส่วนของผมเองเนี่ยไม่ได้ทำการบ้านมาในส่วนของเครื่องยนต์เลยนะครับขออภัยนะครับแต่จะบอกว่าความสดใหม่เนี่ยค่อนข้างใหม่นะครับพร้อมกับที่เขา service ตามอายุอยู่ตลอดเวลานะครับก็ ก็หายห่วงนะครับเพราะมันไม่มีการเยิ้มไม่มีการรั่วซึมแต่อย่างใดนะครับรถเป็นมือสองนะครับอาจจะมีอ่าเขาเรียกว่ารอยแมวข่วนลักยิ้มเป็นเรื่องปกตินะครับตามการใช้งานนะครับขอแค่มาดูรถจริงนะครับ วันนี้นะครับก็ขอ ลาไปก่อนนะครับ ก็ถ้าผมรีวิวนะครับผิดพลาดประการใดนะครับก็ขออภัยแล้วก็คอมเมนต์มานะครับหรือว่าถ้าสนใจเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามานะครับได้อยู่ตลอดเวลานะครับผมจะลงรายละเอียดไว้ด้านล่างท้ายคลิปนี้นะครับโอเคครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งช่องด้วยนะครับ โอเคขอลาไปก่อนกับเจ้า CB500X ปี สองพันสิบเจ็ด ในครั้งนี้นะครับบ๊ายบาย